สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ วันนี้อยู่ในช่องจุดชมวิวนะคะ และวันนี้วิวกลับมากับรายการที่ห่างหายไปค่อนข้างนานพอสมควรเลยนะ นั่นก็คือรายการวิวได้อะไรมานั่นเอง ซึ่งวันนี้เห็นกล่องที่อยู่รอบตัววิวมากมาย เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่ากล้องมันแพนๆออกไปแล้วรกก็ขอให้เข้าใจนะคะว่าช่วงนี้คือช่วงโควิด สิบเก้า เนอะซึ่งเราอยู่บ้านกันค่อนข้างมาก แล้วทุกคนก็สั่งของออนไลน์มากระหน่ำมากทั้งวิวทั้งแม่และคนอื่นๆในบ้านนะคะ ดังนั้นกล่อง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 เต็มไปหมดเลยค่ะ ช่วงนี้น่าจะเห็นกันในข่าวใช่ไหมคะว่ามันมีการเปิดกลุ่มธรรมศาสตร์และการฝากร้านจุฬามาร์เก็ตเพลสนู่นนี่นั่นรวมถึงบางโรงเรียนก็มีการเปิดแบบมาร์เก็ตเพลสในโรงเรียนของตัวเองด้วยนะอย่างของวิวก็มีเหมือนกันก็มีแบบสาธิตจุฬามาร์เก็ตเพลสของตัวเองเหมือนกันแต่อย่างไรก็ตามค่ะสามกล่องที่อยู่ข้างหน้าของวิวเนี้ยล้วนแต่มีที่มาเดียวกันนั่นก็คือมาจากกลุ่มจุฬามาร์เก็ตเพลสนั่นเองเพราะว่าเราวิวก็จบจุฬานะดังนั้นเพื่อช่วยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายนะคะวันนี้วิวก็เลยจะมาเปิดกล่องทั้งหมดสามกล่องนี้ให้ทุกคนดูว่าจากกลุ่มจุฬามาร์เก็ตเพลสเนี่ยมีคณะไหนส่งอะไรมาให้วิวลองใช้ลองชิมกันบ้างค่ะซึ่งก็จากอันเล็กๆก่อนเนาะจำไม่ได้แล้วว่าอะไรคืออะไรบ้างเพราะว่านอกจากในจุฬามาร์เก็ตเพลสเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่วิวสั่งของค่อนข้างเยอะเนอะทุกอย่าง Delivery หมดนะคะแต่ว่าสามชิ้นเนี่ยเป็นสามชิ้นที่มาจากจุฬามาร์เก็ตเพลสทั้งหมดนะคะจำไม่ได้แล้วก็จะได้ feeling เหมือนกับเปิดของขวัญวันคริสต์มาสนิดนึงนะเพราะว่าจำไม่ได้เลยว่าตัวเองแบบมีอันไหนใครส่งมาให้บ้างอันไหนซื้ออะไรบ้างนะก็เดี๋ยวเปิดไปพร้อมกันเลยเปิดแล้วนะหัวแรกนั่นก็คือพามกันกระแทกไม่ใช่เปิดรอยช้ำนะคะแน่นอนว่าของที่ได้มามันก็ต้องมีการแพ็คมาอย่างดีใช่ไหมเพื่อป้องกันการกระแทกนะคะเป็นการแกะที่ไม่เรียบร้อยเลยแต่ว่าได้ผลเร็วที่สุดนะคะโอ้อ๋อจำได้แล้วนะคะนี่เห็นกล่องนี้ไหมนะคะนี่คือเครื่องประดับนะคะจากแบรนด์ที่ชื่อว่า Dusadee Jewelry นะคะก็มีทั้งหมดสองกล่องถามว่ามาจากคณะอะไรเอาจริงๆป่ะตอนที่ส่งมาเขาไม่ได้บอกว่าเขามาจากคณะอะไรค่ะแต่ว่าวิวแอบไปทำ research มานิดนึงก็ถ้าผิดขอโทษด้วยนะคะแอบไปสืบมาว่ามาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะก็ด้านในจะเป็นตุ้มหูที่วิวสั่งมาทั้งหมดสามลายด้วยกันนะคะอู้นี่ค่ะเขาบอกว่าไม่ต้องเจาะหูหลายรูนะคะเจาะรูเดียวแล้วมันก็จะไล่ขึ้นไปข้างบนอย่างนี้เลยใส่ให้ดูอันนี้ก็คืออันนึงที่ชอบมากโหวตกันว่าสามอันนี้ชอบอันไหนมากกว่าระหว่างหนึ่งแล้วก็อันที่สองอันนี้เป็นลายที่วิวชอบเป็นการส่วนตัวนะคะคือส่วนตัวเป็นคนชอบ snowflake หรือว่าเกล็ดหิมะนั่นเองดังนั้นก็เลยเอาอันนี้มานะคะนี่นี่ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะแล้วก็อันที่สามนะคะอันนี้พิเศษนิดนึงทุกคนมันจะหน้าตาเป็นแบบนี้เพราะว่ามันมีทั้งหมดสามชิ้นประกอบกันอยู่นะคะแป้นนะคะอันที่สองจะเป็นเหมือนเพชรธรรมดาอันเรียบๆนะแล้วก็อันที่สามจะเป็นเหมือนแบบห้อยๆมาวิธีใส่ก็คือใส่อันแรกเข้าไปก่อนนะคะอันแรกเข้าไปก่อนแล้วก็เอาอันนี้ที่เป็นแป้นเนี่ยใส่เข้าไปข้างหลังนะแล้วก็เอาที่เป็นแป้นปิดข้างหลังนะเราก็จะได้ตุ้มหูที่ค่อนข้างจะมีมิตินิดนึงนะคะเขาบอกว่าความพิเศษของตุ้มหูอันเนี้ยก็คือมันเป็นเงินแท้ชุบทองคำขาวแล้วก็ตัวเพชรเนี่ยจะเป็นเพชรรัสเซีย จากที่อ่านมานะคะ ทั้งหมดนี้ไม่มีส่วนผสมของนิกเกิลเลย ดังนั้นใครที่แพ้นิกเกิลที่แบบโอ๊ยใส่ตุ้มหูบางอันที่มันเป็นนิกเกิลแล้วผื่นขึ้นหรือว่าตรงรูหูเนี่ยจะบวมเนี่ยก็อันนี้ใส่ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ นี่ก็คือตุ้มหูตัวแทนจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ อันนี้ก็คือ โอ้จำได้แล้ว อันนี้คือ PIGUP นะคะ ก็คือเป็นแบรนด์พวกผลิตภัณฑ์หมูแปรรูปต่างๆ อันนี้ที่เป็นห่อกระดาษเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดคิดว่าเป็นกุนเชียงทุกคน เชียงกุนเชียงกุนเชียงใช่จริงๆด้วยเนี่ยนะคะเป็นกุนเชียงจากแบรนด์ PIGUP อ่ะสำหรับสองเซตนี้นะคะที่เพิ่งแกะมาดูเป็นผลิตภัณฑ์จากเนื้อหมูต่างๆนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมาจากคณะรัฐศาสตร์นะคะ ส่งมาให้รหัส ห้าสิบสี่ เขาบอกว่าของเขาเนี่ยนะคะเป็น PIGUP Healthy Pork นะคะ ผลิตภัณฑ์จากหมูเกรดพรีเมียมที่ผลิตและจำหน่ายมามากกว่า สี่สิบ ปี สั่งได้ที่ ไลน์ at PIGUP นะคะ อย่างอันนี้ที่วิวถืออยู่นะ เป็นหมูฝอยกรอบไร้มัน ไม่มีน้ำมัน ผงชูรสและวัตถุกันเสียค่ะ เริ่มต้นแพ็คละ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ราคา หนึ่งร้อย บาทนะ แบบที่วิวถืออยู่ในมืออย่างนี้นะคะ แล้วก็กุนเชียงค่ะอันนี้เป็นกุนเชียงที่ใช้เนื้อหมูส่วนคอ ไม่ผสมดินประสิว ผงชูรส แล้วก็วัตถุกันเสีย เริ่มต้นที่ห่อละ ห้าร้อย กรัม ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ที่สำคัญเขาบอกว่า สอง อย่างนี้มีความพิเศษก็คือคนที่แพ้ top eight นะคะ ก็คือของที่คนแพ้มากที่สุดเนี่ย แปด อย่างเนี่ย สามารถกินได้เพราะว่าไม่ใส่นะคะ ดังนั้นใครแพ้ง่ายก็ถ้าอยากหาอาหาร alternative สิ่งนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ค่ะ ไปที่คณะถัดไปนะคะ เราได้อะไรมาอีก ชุบชุบชุบ อันนี้นะคะก็เป็นตัวแทนจากคณะอักษรศาสตร์นะคะ ส่งอะไรมาให้นั่นก็คือ Balance Dark Chocolate ผสม Organic Cacao นะคะ Dark Chocolate โกโก้ถึง สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปราศจากไขมันอิ่มตัวปราศจากน้ำตาลแลคโตสนะคะ สาวอักษรเขาบอกมาว่าในบรรดาผงโกโก้ในตลาดเนี่ยของเราเข้มข้นเป็น dark chocolate แท้แต่ว่าไม่หวานมาก แล้วก็แก้วหนึ่งแค่ แปดสิบ กิโลแคลอรี่เท่านั้นนะคะ แล้วก็ใส่ cacao ที่เป็น superfood เข้าไปด้วยทำให้มีโพลีฟีนอลแล้วก็ค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระสูงมีประโยชน์จริงๆ ขายเป็นกล่องกล่องละ สองร้อยสิบห้า บาท มี สิบสอง ซอง ซื้อได้ใน Lazada จ้า ในฐานะเด็กอักษรด้วยกันนะคะ ขอแสดงความนับถือ คือเริ่มไม่เข้าใจตั้งแต่ตรง superfood จนถึงโพลีฟีนอลอนุมูลอิสระแล้ว เอาเป็นว่าถ้าใครฟังแล้วรู้เรื่องเข้าใจว่ามันดียังไงก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปลองอุดหนุนเขากันดูนะคะ เดี๋ยวขอจัดการทุกอย่างตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปชิมให้ดูค่ะว่าอร่อยจริงหรือเปล่า ไป อ่า เปิดมาข้างในก็จะเป็นซองๆนะคะ มากมาย หยิบขึ้นมาซองหนึ่งก่อนเลย อ่า ฉีกฉีกฉีก มีรอยบากเรียบร้อย คัตเตอร์ไม่ต้องใช้นะคะ โกโก้แบบเข้มข้นนะคะ เด้งใส่จมูกก่อนเลยนะ เขาบอกประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แต่เราจะใส่น้อยกว่านั้นนิดนึง เราใส่แก้วแบบนี้แค่นี้พอ เพื่อให้มันค่อนข้างเข้มข้น โรยช้อนกัน กลิ่นนี่แบบ โกโก้จริงๆ เออ เชื่อละที่เขาบอกว่าเป็นโกโก้เข้มข้น แล้วก็เป็นดาร์กช็อกโกแลตมีน้ำตาลน้อย คือมันคือดาร์กช็อกโกแลตอะทุกคน แต่สำหรับตัววิวเนี่ยที่เป็นคนค่อนข้างชอบหวานนะคะ ก็ปกติอันนี้บอกเลยนะว่าปกติเวลากินช็อกโกแลตเจ้าไหนก็ตามวิวจะใส่นมข้นค่ะ เพราะว่าวิวชอบกินหวานนะ แล้วก็มันจะได้กลิ่นนมได้กลิ่นอะไรด้วย ก็น่าจะทำให้ เข้ากับรสนิยมวิวมากกว่า แต่ถามว่ากินเปล่าๆได้ไหมได้เลยนะเมื่อกี้เท่าที่ชิมดูเนื่องจากมันไม่ได้ผสมน้ำตาลหรือไม่ได้ผสมอะไร ถ้าใครทำขนมแล้วต้องการใช้ผงโกโก้ ก็คิดว่าอันเนี้ยเหมาะกับสูตรขนม เพราะว่าพอทำขนมอะไรต่างๆ เราต้องไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มอะถ้าเราใช้โกโก้ยี่ห้ออื่นที่มันมีน้ำตาลอยู่แล้ว มันน่าจะไม่เข้าเท่าไหร่นะคะ ชีวิตดี อร่อยทุกคน อร่อยเลยแหละ มันแค่ขาดหวาน เพราะวิวเป็นคนกินหวานจัดนะคะ เน้นอีกครั้งว่าวิวเป็นคนกินหวานจัดมากๆ ดังนั้นพอใส่นมข้นเข้าไปคือแบบฟินมีความสุข ก็ชิมไปแล้วนะคะ เรียบร้อยเขาบอกว่าอันนี้ฝากมาบอกสำหรับแฟนๆของ Point of View นะคะ จะได้ส่วนลดพิเศษ สิบ บาท ถ้าเกิดสั่งผ่านทาง Lazada นะ ก็กดได้ทางลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ หรือว่า คิว อาร์ code ที่ขึ้นให้ตรงนี้นะคะ เอาเป็นว่าก็ส่วนลดนี้ใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เท่านั้นนะคะ ก็ใครอยากชิมก็ลองเข้าไปซื้อกันได้ค่ะนะเปลี่ยนชุดอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าจริงๆนี่คืออีกวันนึงนะ แต่ว่าอันนี้แถมพิเศษเพราะว่ามาจากจุฬาฯ มาร์เก็ตเพลสเหมือนกันนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคณะอะไรส่งมา แต่ว่าอันนี้เป็นของกินดังนั้นเราต้องเปิดเลยนะคะ เขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นขนมปังนะ Dancing with a Baker ซึ่งความเจ๋งของร้านนี้คือเขาบอกว่าคนกินร้านนี้เจ๋งโคตรไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเปิดกันเถอะ ถ้าใครได้ยินเสียงอะไรแปลกๆก็วิวซักผ้าอยู่นะคะทุกคน ก็จะมีเสียงเครื่องซักผ้าแทรกมาเป็นระยะนะคะ ความ work from home ที่แท้ทรูนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างก็อยู่ ในบริเวณนี้เสียงเร็วมากเลยอะ เนี่ย นี่แพ็คมาอย่างดีนะคะ มีกระดาษปิดมาด้วย แล้วก็เป็น Love Actually นี่เขาบอกว่าเป็นขนมปังแบบ ไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาล เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ natural sugar free low carb low fat keto friendly ด้วย เก็บในตู้เย็นได้ สิบ วัน เก็บในช่องฟรีซได้ สี่สิบห้า วันหลังจากวันที่ผลิต อื้อหือ ก็ มาลองกันไหมขนมปังไม่มีน้ำตาล รสชาติจะเป็นยังไง แกะเลยแล้วกันนะคะ ขอแอบบิชิมก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยว ชิมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปทำเป็น <laughs> มื้อเช้ากินอย่างจริงจังนะคะ เฮ้ย เอาจริง ต่อให้ไม่มีแป้งนะ เนื้อข้างในมันก็ดูเป็นขนมปังแบบขนมปังอะขนมปังจริงเลยนะทุกคน แล้วรสชาติเป็นไง มันคือขนมปังอะทุกคน มันอาจจะไม่ได้เหมือนขนมปังที่เราคุ้นเคย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ มันไม่เหมือนขนมปังที่เราคุ้นเคย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่ามันเป็นขนมปังไหม มันเป็น คือมันขาดสิ่งที่เป็นแป้งและน้ำตาลไปจริงๆ แต่ว่ารสชาติโอเคกินได้ สำหรับใครที่ไม่อยากกินแป้งไม่อยากกินน้ำตาล โอเค สิ่งนี้ทดแทนได้ค่ะ โอเคเลย อืม ก็เดี๋ยวสิ่งนี้น่าจะไปอยู่ในข้าวเช้าของวิวมื้อนี้นี่แหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ส่งของมาให้วิวลองจากจุฬาฯ มาร์เก็ตเพลสนะ แล้วก็ใครที่อยากอุดหนุนร้านไหนก็ตามที่วิวรีวิวไปนะคะ วิวลงรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างแล้วค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ